เราทุกคนก็คงเคยเจอกับความทุกข์กันมาทั้งนั้นใช่ไหมครับ แต่เคยคิดไหมว่าถ้าเส้นทางที่จะพ้นทุกข์ได้เนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราต้องไปหาอะไรใหม่ ๆ มาเพิ่มเลยล่ะ แต่อาจจะแค่มองสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนี่แหละ ให้มันต่างออกไป วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ครับ จะมาสำรวจแก่นของธรรมะเพื่อการพ้นทุกข์ตามแนวทางและปัญญาของท่านตปสีโลกันครับ คำถามที่ว่าอะไรคือรากจริง ๆ ของความทุกข์ โห มันเป็นคำถามที่ลึกซึ้งมากเลยนะครับ แล้วผมว่ามันไม่ใช่แค่คำถามเท่ๆทางปรัชญาด้วยนะ แต่มันเป็นอะไรที่กระทบใจเราทุกคนแบบตรงๆเลย และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้ แล้วเชื่อไหมครับว่าคำตอบเนี่ยอาจจะง่ายกว่าที่เราคิดกันเยอะเลยนะ คือเรามักจะไปนึกว่าต้องไปเรียนรู้อะไรพิเศษพิเศษหรือเปล่า ต้องมีเทคนิคอะไรไหม แต่เปล่าเลยครับ แหล่งข้อมูลชี้ว่าจริง ๆ แล้วมันคือการเลือกเข้าใจผิดมากกว่า คือแค่ปรับมุมมองของเรานิดเดียวให้กลับมาเห็นทุกอย่างตามที่มันเป็นจริง ๆ แค่นั้นเลย โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยนะ คือการเปลี่ยนความเข้าใจ หรือพูดง่ายๆ คือการแก้ไขความเข้าใจผิดนี่แหละครับ หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลย คือมันไม่ใช่การไปเปลี่ยนโลกรอบตัวเรานะ แต่เป็นการเปลี่ยนแว่นตาที่เราใช้มองโลกต่างหาก ซึ่งพอเราเปลี่ยนแว่นปั๊บเนี่ย โอ้โห ทุกอย่างเปลี่ยนไปเลยครับ และนี่เลยครับคือประโยคที่เป็นหัวใจของทั้งหมดเลย อย่าลืมว่าธรรมะคือการเปลี่ยนความเข้าใจผิดให้กลับมาตรงตามความจริง ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาที่เราคาดหวังอะไรสักอย่าง แล้วมันไม่เป็นอย่างที่คิด ไอ้ความรู้สึกผิดหวัง เจ็บปวดเนี่ยแหละครับ มันคือช่องว่างระหว่างสิ่งที่เราคิด กับสิ่งที่มันเป็นจริง ๆ การปรับจูนตรงนี้แหละ คือจุดสตาร์ทของทุกอย่างเลย เอาล่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปถึงแก่นแท้กันจริงๆ เนี่ย มันสำคัญมากเลยนะที่เราจะต้องเคลียร์กันก่อนว่าอะไรที่มันไม่ใช่แก่นแท้ เหมือนเราจะกินผลไม้ก็ต้องปอกเปลือกมันออกก่อนใช่ไหมครับ เราต้องเอาชั้นนอกๆ ที่คนส่วนใหญ่อาจจะเข้าใจผิดกันอยู่เนี่ยออกไปก่อน เพื่อที่เราจะได้เห็นเนื้อในจริง ๆ ของมัน อย่างในสไลด์นี้เลยครับ พอพูดถึงธรรมะปุ๊บ ภาพแรกที่หลายคนนึกถึงก็คือ การทำบุญ เข้าวัด สวดมนต์ใช่ไหมครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ไม่ดีนะ มันมีคุณค่าในตัวมันเองเลย แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติได้ด้วย แต่แหล่งข้อมูลกำลังจะชี้ให้เราเห็นว่า สิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนเปลือกหรือภาชนะครับ มันไม่ใช่เนื้อหาที่อยู่ข้างในจริง ๆ แก่นแท้ของมันไม่ได้อยู่ที่พิธีกรรมข้างนอกเลย แต่อยู่ที่การเปลี่ยนแปลงข้างในใจเราล้วนๆเลยครับ ตรงนี้แหละครับคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากเหมือนกลับหลังหัน 180 องศาเลย คือปกติเวลาเรามีปัญหาเนี่ย เราจะมองหาทางแก้ข้างนอกตลอดเลยใช่ไหมครับ หาคนช่วย หาสิ่งของ แต่แนวทางนี้บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อน หยุดก่อน แล้วหันกลับมามองข้างในใจตัวเองแบบซื่อๆเลย เพราะอะไร เพราะแหล่งข้อมูลบอกว่าคำตอบทั้งหมดเนี่ยมันซ่อนอยู่ในการทำงานของใจเราเองนี่แหละครับ โอเค พอเราปอกเปลือกสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปหมดแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาดูของจริงกันแล้วครับ มาดูกันว่าอะไรคือแก่นแท้ของความจริง อะไรคือสิ่งที่อยู่ตรงใจกลางของการเดินทางนี้จริง ๆ เพราะฉะนั้นธรรมะในความหมายนี้มันไม่ใช่ชุดความเชื่อที่เราต้องมานั่งท่องจำนะ แต่มันเหมือนกับการที่เราได้เป็นนักวิทยาศาสตร์ แล้วห้องทดลองก็คือชีวิตของเราเองนี่แหละครับ คือการใช้ปัญญาของเราเนี่ยส่องเข้าไปดูความคิด ความรู้สึก เพื่อที่จะเห็นมันตามที่มันเป็นจริง ๆ ไม่ใช่ตามที่เราอยากให้มันเป็น แล้วพอเราส่องเข้าไปดูจริงๆเนี่ยนะครับ แหล่งข้อมูลบอกว่าเราจะเห็นความจริงพื้นฐานอยู่ 3 อย่าง 1 คือทุกอย่างที่เกิดขึ้น สุดท้ายมันก็ต้องดับไป ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ มันมาแล้วก็ไป เป็นเรื่องธรรมดา 2 คือไม่มีอะไรเลยที่เป็นของเราจริง ๆ ทุกอย่างเราแค่ยืมมาใช้ชั่วคราวเท่านั้นเอง และข้อสุดท้ายข้อนี้สำคัญมากเลย คือความทุกข์มันเกิดจากการที่เราไปพยายามยึด ไปกำสิ่งที่โดยธรรมชาติแล้วมันกำไว้ไม่ได้นั่นเองครับ โอเค พอฟังแบบนี้แล้วอาจจะดูเป็นทฤษฎีใช่ไหมครับ แต่คำถามที่สำคัญกว่านั้นก็คือ แล้วในชีวิตจริงล่ะ เราจะฝึกฝนการมองเห็นแบบนี้ได้ยังไง ซึ่งโชคดีมากครับที่แหล่งข้อมูลเนี่ยเขาให้เครื่องมือที่มันง่ายมากๆ แต่ทรงพลังสุดๆ มาให้เราด้วย เครื่องมือนั้นก็คือ การรู้สึกตัวนี่เองครับ หรือการรู้เท่าทัน พูดให้ง่ายที่สุดเลยนะ มันคือความสามารถในการเห็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในใจเราตอนนั้นเลย โดยที่ไม่ต้องไปตัดสิน ไม่ต้องพยายามเปลี่ยนมัน นึกภาพเหมือนเราแค่เปิดไฟฉาย แล้วส่องดูสิ่งที่อยู่ในห้องมืดๆของใจเรา แค่นั้นเลย ซึ่งกระบวนการนี้เอาจริง ๆ มันเกิดเร็วมากในใจเรานะครับ ลองนึกภาพตามนะ สมมติจู่ๆความคิดเรื่องงานที่มันเครียดๆมันผุดขึ้นมาปึ้ง ขั้นแรกเลยนะ รู้สึกตัว คือแค่เห็นว่า อ๋อ ความกังวลมาแล้ว ขั้นที่ 2 รู้เท่าทัน คือเห็นว่า มันก็แค่ความคิดก้อนหนึ่งนี่นาไม่ใช่ความจริงทั้งหมดสักหน่อย แล้วขั้นสุดท้าย ปล่อยวาง คือแค่ดูมันเฉยๆครับ ต้องไปไล่มัน ไม่ต้องไปกอดมันไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะเห็นเองเลยว่า เออ มันค่อยๆ หายไปเองจริง ๆ ประโยคนี้สวยมากเลยนะครับ เมื่อปัญญาเห็นจะไม่หลงตาม ไม่ยึดไม่ตัดสิน มันเหมือนกับว่าคุณภาพของใจเรามันเปลี่ยนไปเลย จากเดิมที่เราเป็นเหมือนผู้เล่นในสนาม ที่ต้องกระโดดเข้าไปคลุกวงในกับทุกอารมณ์ ตอนนี้เรากลายเป็นเหมือนผู้ชม ที่นั่งอยู่ข้างสนาม คอยดูเกมไปเฉยๆ เป็นกลางๆ ไม่ตัดสินว่าใครเล่นดี ใครเล่นไม่ดี แค่เห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นเอง แล้วผลลัพธ์ล่ะ พอเราฝึกใช้เครื่องมือนี้ไปเรื่อยๆ พอเราเริ่มเห็นอะไรๆชัดขึ้น มันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเรา มาดูกันต่อเลยครับ สไลด์นี้คือสรุปกลไกทั้งหมดได้แบบโหคมมากครับ มันทำให้เห็นเลยว่าในทุกขณะจิตเนี่ยเรามี 2 ทางเลือกเสมอ ทางแรกคือจิตมันเข้าไปยึดเข้าไปกอดไว้ แล้วบอกว่านี่มันปัญหาของฉัน ฉันต้องจัดการความรู้สึกนี้ให้ได้ ผลลัพธ์ก็คือทุกข์ครับ แต่มันมีทางเลือกหนึ่ง คือเมื่อจิตแค่เห็นแล้วก็ปล่อย อ๋อ ความรู้สึกนี้มันเกิดขึ้นนะ แล้วก็จบ ไม่ต้องทำอะไรต่อเลย แล้วผลลัพธ์ที่มันน่าทึ่งก็คือ อิสรภาพจากความทุกข์ที่เกิดขึ้นทันทีเลยครับ และนี่แหละครับคือประเด็นที่เรียกว่าเปลี่ยนเกมโดยสิ้นเชิงเลย คืออิสรภาพที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่รางวัลที่เราจะได้ตอนเรียนจบ หรือหลังจากฝึกไปอีก 10 ปี แต่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นได้ที่นี่และเดี๋ยวนี้ ในวินาทีที่จิตเราเห็นความจริง แล้วก็คลายการยึดลง มันอยู่ใกล้กว่าที่เราคิดอีกครับ ใกล้แค่ลมหายใจของเรานี่เอง ท้ายที่สุดแล้วนะครับ ทั้งหมดที่คุยกันมาเนี่ยมันก็ตอกย้ำความจริงที่ว่าธรรมะเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆ เป็นเรื่องของเราเองล้วนๆเลย คนอื่นอาจจะชี้ทางให้ได้ เป็นเหมือนป้ายบอกทาง แต่ไม่มีใครเดินแทนเราได้ ไม่มีใครมาเห็นความจริงในใจแทนเราได้ มันคือการเดินทางที่เราต้องเป็นนักสำรวจด้วยตัวของเราเอง และข้อความสุดท้ายจากแหล่งข้อมูลที่ผมว่ามันสรุปทุกอย่าง ได้แบบสมบูรณ์ที่สุดเลยก็คือ จงเป็นตะเกียงให้ตนเอง มันเหมือนเป็นคำเชิญชวนให้เราเชื่อมั่น เชื่อมั่นในปัญญา ในความสามารถที่จะเห็นความจริงได้ด้วยตัวเอง เพื่อใช้แสงสว่างนั้นนำทางชีวิตของเราไปข้างหน้าครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ลองไปคิดกันดูนะครับคำถามที่มันสรุปแก่นของทั้งหมดที่เราคุยกันมาเลยว่า มันจะเป็นไปได้ไหมว่าอิสรภาพที่แท้จริงที่เราทุกคนตามหากันมาทั้งชีวิตเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มาจากการไปหาอะไรมาเพิ่มเลย แต่บางทีมันอาจจะพบได้ง่าย ๆ แค่เราหัดมองสิ่งที่มีอยู่แล้ว ให้มันชัดเจนขึ้นกว่าเดิม แค่นั้นเอง